จำลองแบบพระคริสต์ภาคที่สองบทที่สิบเอ็ด น้อยคนนักที่รักกางเขนของพระเยซูเจ้า คนจำนวนมากปรารถนาพระอาณาจักรของพระเยซูเจ้า แต่มีสักกี่คนที่รักกางเขนของพระองค์ คนจำนวนมากแสวงหาความบรรเทาใจจากพระเยซูเจ้า แต่มีสักกี่คนที่เต็มใจจะรับความยากลำบากพร้อมกับพระองค์ คนจำนวนมากร่วมรับประทานอาหารกับพระเยซูเจ้า แต่มีสักกี่คนที่ยินดีจะอดอาหารพร้อมกับพระองค์ ทุกคนปรารถนาจะชื่นชมยินดีในพระสิริมงคลของพระเยซูเจ้า แต่จะมีสักกี่คนที่ยอมรับทุกอย่างเพราะเห็นแก่พระองค์ คนจำนวนมากติดตามพระเยซูเจ้า เพราะได้กินขนมปังที่พระองค์ได้ทวีขึ้น แต่มีสักกี่คนที่พร้อมจะดื่มจากถ้วยกาลิสแห่งพระมหาทรมานของพระองค์ คนจำนวนมากชื่นชมยินดีกับอัศจรรย์ที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำ แต่มีสักกี่คนที่ติดตามพระองค์ในขณะที่ถูกประจานด้วยการแบกกางเขน คนจำนวนมากรักพระเยซูเจ้าตราบเท่าที่ไม่มีความทุกข์ยากลำบากใดๆเกิดขึ้นกับเขา คนจำนวนมากสรรเสริญและถวายพระพรแด่พระเยซูเจ้า ตราบเท่าที่เขาได้รับความบรรเทาใจจากพระองค์ แต่เขาเหล่านั้นจำนวนมากจะบ่นว่าหรือหันหลังให้พระเยซูเจ้าทันที ถ้าพระองค์ซ่อนพระพักตร์ไปจากเขา หรือละทิ้งเขาไปสักระยะหนึ่ง ตรงกันข้ามสำหรับผู้ที่รักพระเยซูเจ้า เพราะพระองค์คือพระเยซูเจ้า ไม่ใช่เพราะความบรรเทาใจต่างๆที่เขาปรารถนาจะได้รับจากพระองค์ พวกเขาสรรเสริญพระองค์ในทุกกรณี แม้ในขณะที่เขาตกอยู่ในความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส และหัวใจของเขาโหยหาความบรรเทาใจอย่างที่สุด และแม้นว่าพระองค์จะมิได้ประทานความบรรเทาใจแก่เขาเลยแม้แต่น้อยนิด เขาก็ยังสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ตลอดเวลา ความรักอันบริสุทธิ์ที่มีต่อพระเยซูเจ้า ไม่แอบแฝงด้วยความต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อตนเอง ย่อมมีพลังมากมายเหลือเกิน คนที่แสวงหาความบรรเทาใจสำหรับตน จากความรักที่มีต่อพระเยซูเจ้าบ่อยๆนั้น ไม่สมควรจะเรียกเขาเหล่านั้นว่า พ่อค้าแม่ค้า ที่แสวงหากำไรดอกหรือ คนที่คิดถึงแต่ประโยชน์หรือความรักตนเอง คือผู้ที่รักตัวเองมากกว่าพระเยซูเจ้าไม่ใช่หรือ จะมีสักกี่คนที่ยินดีและเต็มใจก้าวออกจากความเห็นแก่ตัว และเป็นอิสระจากสิ่งสร้างทั้งหลาย บนแผ่นดินนี้เราจะค้นหาพวกเขาได้ที่ไหน จะต้องค้นหาพวกเขาจนสุดปลายแผ่นดินเชียวหรือ มนุษย์แม้จะให้สิ่งดีๆทั้งหลายของตนเองแก่ผู้อื่นจนหมด นั่นก็ยังไม่มีคุณค่าเท่าไหร่ แม้นเขาจะทรมานตัวเพื่อใช้โทษบาป นั่นก็ยังเล็กน้อยเหลือเกิน และแม้นเขาจะมีความรู้ ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องราวต่างๆ แต่เขาก็ยังห่างไกลเหลือเกิน หรือแม้แต่เขาจะมีคุณธรรมสูงส่ง มีความศรัทธาแรงกล้า แต่เขาก็ยังขาดบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมีค่าและจำเป็นที่สุดสำหรับเขาเหนือสิ่งใดทั้งสิ้น สิ่งนั้นคืออะไร สิ่งนั้นก็คือการสละทุกสิ่ง สละตนเอง ก้าวออกจากตัวเอง และไม่เก็บสิ่งใดไว้ เพราะความรักต่อตัวเอง และเมื่อเขาได้กระทำทุกอย่างที่เขารู้ว่า คือหน้าที่ที่เขาต้องกระทำแล้ว เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้กระทำสิ่งใดเลย สิ่งซึ่งใครๆต่างก็ถือว่ามีค่าสูงส่ง แต่สำหรับเขาสิ่งเหล่านั้นไม่มีค่าเลย สำหรับเขา เขายอมรับความจริงถึงการเป็นคนรับใช้ที่ไม่มีประโยชน์อะไร เหมือนดังที่มีตรัสไว้ในพระคัมภีร์ว่า เมื่อเจ้าได้ทำทุกสิ่งตามคำสั่งแล้ว เจ้าจงพูดว่า ข้าพเจ้าคือคนรับใช้ที่ไม่มีบุญคุณอะไรกับเจ้านาย เพราะข้าพเจ้าได้กระทำตามหน้าที่ที่ข้าพเจ้าควรกระทำเท่านั้น เขาคือคนยากจน และจิตใจของเขาไม่ผูกติดอยู่กับสิ่งใด เขาสามารถพูดได้เหมือนประกาศกที่ว่า สำหรับข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายากจนและขัดสน อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครร่ำรวยกว่าเขา ไม่มีใครเข้มแข็งกว่าเขา และไม่มีใครเป็นอิสระได้อย่างเขา เพราะเขารู้ว่า เขาสละตนเองและทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างไร และเขารู้ว่า เขาจะเป็นคนต่ำต้อยในสายตาของตัวเองได้อย่างไร